อากาศสดชื่นกว่ากรุงเทพเยอะเลยเนาะ <laughs> มันแบบ
แค่นครนายกแค่นี้เองครับ
เนาะ มันแบบมันดีมากเลยอะ
ก็ต้องแลกกัน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดคีรีวันนะคะ อยู่บนยอดเขานะคะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตจำลององค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ สำหรับวัดคีรีวันเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเป็นวัดที่มีประวัติในการสร้างมานานแล้วนะคะ หลายสิบปี จนกระทั่งตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะมีท่านเจ้าอาวาสก็คือหลวงพ่อลีนะคะ ท่านก็มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ แล้วท่านก็ได้จัดสร้างวิหารหลังนี้ค่ะขึ้นมา ตอนที่สร้างก็ยังไม่ได้มีพระประธานนะ ตอน ในในการสร้างเนี่ยค่ะ ก็ปรากฏว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เยอะนะ ลูกศิษย์ลูกหาที่มาจากกรุงเทพเองนะคะ ก็เหมือนกับพอได้ทราบว่าจะมีการสร้างวิหารอยู่บนนี้นะ ถามไถ่กันก็ยังรู้ว่ายังไม่มีพระประธานนะคะ ก็เลยเห็นว่าเมื่อสร้างวิหารขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องมีพระประธานอยู่นะคะ ก็มีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งนะคะ บังเอิญว่าเป็นเป็นร่างทรงด้วยนะคะ แล้วก็มีความเชื่อความศรัทธานะในเรื่องของพระพุทธศาสนา ก็บอกว่าเนี่ย เหมือนกับเป็นนิมิตนะคะว่ามีมีเทวดามาเข้าฝันว่าจะต้องสร้างเป็นพระแก้วมรกตนะ เหมือนท่านเจ้าอาวาสเองตอนแรกก็ไม่ได้รู้ว่าจะต้องสร้างเป็นพระแก้วมรกต แล้วก็ไม่ได้รู้ว่าจะต้องเป็นเครื่องทรงฤดูฝนด้วยนะ แต่พอลูกศิษย์ท่านเนี่ยนะคะที่มาบอกว่าเดี๋ยวจะจัดสร้างเพราะเหมือนเทวดามาบอกไว้ ท่านเจ้าอาวาสเองเนี่ยหลวงพ่อลีท่านก็เหมือนกับเคยฝันเห็นนะ แต่ท่านก็ไม่รู้ ปรากฏว่าพอเจ้าภาพเนี่ยมาจัดสร้างให้นะ ก็ออกมาเหมือนกับสิ่งที่ท่านเคยเห็นนะคะก็ถือว่าเป็นความอัศจรรย์
อืม
แล้วก็เป็นความเชื่อว่าการมาขอพรพระแก้วมรกตองค์นี้ค่ะ ก็มักจะประสบความสำเร็จกัน ในการจัดสร้างเนี่ยก็ค่อยๆทำไปนะ ใช้เวลาประมาณสิบปี
อืม
ในการจัดสร้างพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับเปรียบเทียบกันนะคะ บอกว่าในความพยายามนะของคนเราเนี่ยให้มีความอดทน เมื่อไหร่ที่อดทนแล้วก็จะผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้นะคะ นี่ก็จะเป็นความเชื่อว่าการสร้างพระพุทธรูปนะองค์นี้ค่ะ ก็ใช้ความอดทนในการสร้าง แล้วก็ใช้ความเชื่อความศรัทธานะคะ ก็จะเป็นที่เคารพศรัทธาของคนทั่วๆไปมาขอพรก็มักจะได้
ใช้เวลาถึงสิบปีเลยเหรอ
ค่ะ ในการจัดสร้าง
แล้วอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือลูกนิมิตค่ะ
ทำไมหมายความว่า
เดี๋ยว
ยังไม่เสร็จ
ไม่แน่ใจว่าทำไมจะต้อง
อืม ไว้อยู่อย่างนี้
ค่ะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องถามถาม
ได้ อืม
ที่ลูกนิมิตนี่คือ เดี๋ยว
ลูกนิมิตนี้ อดีตเจ้าวาดทำไว้ คือหลวงพ่อสาลีแล้วท่าน
ที่ที่โบสถ์นี้คือเราฝังไปแล้วใช่ไหมคะ หรือยังไม่ได้ฝัง
ลูกนี้นะครับลูกนี้ แล้วทีนี้
อ๋อ ก็คือยังไม่ได้ฝัง
ท่านมรณภาพก่อนก็เลยไม่ได้ฝัง
ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิตไป ก็คือยังจะเอาไว้อย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเราจะมีการฝังลูกนิมิตทีหลังไหมคะ
อันนี้ไม่ฝังครับเอาไว้อย่างนี้เลย
เอาไว้อย่างนี้เลย
อืมคือ ไว้อย่างนี้เลย
ไว้อย่างนี้เลย
ขอบคุณครับ
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางเป็นเหมือนต้มยำกุ้งชามใหญ่ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบ
นะแล้วก็สำหรับตัวเองนะคะ หนูเองชื่อชื่อนวลนะคะ อย่าเรียกอีอ้วนนะคะนะเพราะ <laughs> มันกระทบกระเทือนจิตใจค่ะ
หลายคน
<laughs> นะคะก็ยังไงเวลาที่เดินทางอะค่ะเรียกพวกเราได้ตลอดนะคะ จากบริษัทโปรเซลทัวร์ไทยนะคะแล้วก็